เป๊กสัณณ์ชัยเผยภาพคู่หนุ่ยอำพล สามสิบสาม ปีที่แล้วสะดุดตาผู้หญิงในภาพสวยมาก เรียกได้ว่ามิตรภาพมีมายาวนานแล้วจริงๆสำหรับเป๊กสัณณ์ชัยสามีธัญญาธัญญาเรศกับหนุ่ยอำพล ลำพูนที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าทั้งคู่นั้นสนิทกันมากๆและสนิทกันมานานแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านเป๊กสัณณ์ชัยจัดงานวันเกิดหนุ่ยอำพลอายุครบ หกสิบ ปี โดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงมาร่วมงานกันอย่างมากมาย ซึ่งงานนี้ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมใบหน้าหนุ่ยอำพลในวัย หกสิบ ปี กันอย่างมากมายว่ายังหล่อเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนและล่าสุดทางด้านเป๊กสัณณ์ชัยเผยภาพคู่อำพลเมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้วสะดุดตาผู้หญิงในภาพสวยมาก พร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่ารูปนี้เป็นรูปเมื่อ สามสิบสาม ปีเป็นวันแรกที่เราได้นัดกัน นอกเหนือจากหนุ่ยอำพลก็ยังมีมาช่าวัฒนพานิชร่วมเฟรมอยู่ด้วย ซึ่งทำเอาหลายคนสะดุดตาเบ้าหน้าสวยฟ้าประทานมาแต่ไหนแต่ไร โดยมาช่าได้อุ้มเด็กน้อยที่หลายๆคนต่างคาดเดาว่าเป็นกายนวพลลูกชายมาช่าอำพล เป็นภาพที่เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ และอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนหลุดโฟกัสเป็นภาพของเด็กหน้าสุดใส่เสื้อสีขาว ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเป๊กสัณณ์ชัยนั่นเองจ้า เพื่อนๆร่วมวงการและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่าพี่ชาสวยมากกกกอ พี่เป็กน่ารักอะพี่ พ่อเป็กแก้มยุ้ยมาก ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า น่ารักแต่ใดๆคือพี่หนุ่ยหล่อพี่ชาสวยมาก พี่ชาสวยอมตะมากส่วนเป็กนั้นหน้าหยิกแก้มมาก